สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ ลูกค้าที่ใช้เครื่อง อเนกประสงค์แบบนี้นะครับ เครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องใหม่เครื่องเก่า ติดชุดสตาร์ทนี้ได้ทั้งหมดเลย ยกมาที่โรงงานติดได้หมดเลยนะครับ หรือลูกค้าจะสะดวกให้ ทางร้านไปติดให้ถึงบ้านก็มีบริการด้วยนะครับ แต่ต้องไม่ไกลมากนะสักร้อยสองร้อยกิโลนะพอไหว ถ้าไกล สี่ห้าร้อยกิโลก็คงจะใส่กล่องส่งไปให้นะครับ ให้ลูกค้าใส่กันเองได้นะครับ เพราะว่าอะไรทุกชิ้นทำสำเร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลย ติดแล้วก็สตาร์ทง่ายนะครับ ทดสอบให้ดู
กมลการช่างห่วงใย บริการติดไดสตาร์ทให้อย่างดี พร้อมรับประกันหนึ่งปีอยู่ปทุมธานีแค่นี้ ไม่ไกล ติดตั้งได้ทุกแห่งหน ลูกค้าทุกคนสตาร์ทเครื่องสบาย ไม่ต้องหมุนให้เหนื่อย